สีสันเมืองไทย นะ
จะบอกให้
<laughs> นะจะบอกให้นะครับวันนี้เรามาที่บึงบรเพ็ดของจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ตรงนี้เป็นตำบล
วังมหากร
นะครับ เรามาชมความงามของทุ่งบัวแดงซึ่งอยู่ในนาของพี่น้องประชาชน ขอบขอบของเนี่ยฮะของบึงบรเพ็ดเนี่ยนะครับสวยงามมาก หอมด้วยครับเอาลองหอมดูครับ อืมหอมลึกไหม
ลึกครับ
<laughs> มันจะมียาวไปจนถึงประมาณสักเดือนเลยนะฮะ
กุมภาพันธ์ครับ
กุมภาพันธ์นะครับควรมาดูช่วงหกโมงเช้าสี่โมงเช้านะครับถ้ามาเลยจากนี้แล้วเนี่ยมันจะหุบ นะเพราะพอหุบแล้วลำบากเลยนะ
ครับ ครับมันมันจะไม่รับแขกครับมันมันจะไม่รับแขกครับ
มีที่นี่ที่เดียวที่ตำบล
วังมหากร
นะครับบัวแดงเป็นพันพันไร่นะ
จะบอกให้
<laughs> บัวแดงโอ้มันแรงฤทธิ์แน่พี่น้องทั่วทิศต้องมาที่ตำบลวังมหากร
นะ
นครสวรรค์ เมืองนี้แน่นอนไม่ว่าจะตื่นจะนอนต้องมามหากรนคร
สวรรค์
แต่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  สีสันเมืองไทย